อยากให้เขาทำอะไรให้หรือช่วยยังไงในการที่จะทำให้ performance ของเราเนี่ยออกมาดีกว่าที่ซ้อมมาเนี่ย ใครจะเริ่มก่อนเป็นคนแรก อ่ะหนูขึ้นเลย เต้นยืน อุ้ยอุ้ย ค่ะ
คือคือตอนนี้ ปัญปัญหาใช่ป่ะคะ
ค่ะ
คือหนูอยากรู้ว่าเทนรู้สึกยังไงแบบว่า ตอนหนูแบบเอ้ยเทนซ้อมนะอย่างเงี้ย คือตอนนั้นหนูคุยกับครูอย่างเงี้ยแล้วแบบถามครูว่าเทนรำคาญหรือเปล่าที่แบบ หนู ไปชวนไปซ้อมอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่
แล้วแล้วทำไมถึงไม่ไปซ้อม
ไม่ไม่ตอนนั้นอะเทนอะบอก
เอาไม่ไม่
กลัว
บอกหนูว่าเทนเทนรำคาญอยู่
ไม่ไม่คือบอกบางแบบคือตอนหัวต้นอาทิตย์อะครูมันแบบมันต้องแกะมันต้องแกะเนื้อของตัวเองอะอะไรเงี้ย
เพราะเราช้ากว่าเขา
ใช่เพราะผมช้ากว่า
อืม
มันก็เลยแบบเฮ้ยได้แล้วใจเย็นดิอะไรเงี้ยประมาณนี้มากกว่า
อืม ก็อันเนี้ยอันเนี้ยถ้าการเป็นทำทีมเวิร์กอ่ะมันถูกต้องแล้วมันต้องจิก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 ให้อีกคนหนึ่งเนี่ยจะได้เขาเรียกว่าไฟลนก้นอ่ะต้องรู้สึกร้อนรน
ดีนะ
ไม่ใช่เรายังไม่รู้สึกร้อนรนเลยนะครูเห็นไม่รู้สึกร้อนรน เชื่ออย่างเงี้ยอันเนี้ยมันเราจะทำให้เราไม่ไปถึงไหน
ใช่เพราะหนูก็ไม่อยากให้เทนแบบ มันคิดอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเออถ้ามีอะไรก็ปรึกษากันก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ศึกษากัน อืม
หนูกลัวเทนหนูกลัวเทนรำคาญหนูเฉยๆ
อืม
ก็เลยอยากถามเทน
แล้วแล้วเทนมีอะไรอยากจะกลัวอะไรกับเขาไหม
ก็กลัวไม่ต้องแต่งหน้าตอนกลางวัน
บ้ามันได้เปล่าวะ
มัน
ใช้ป่ะล่ะขอ
เออ
สัปดาห์นี้ไม่จริงๆแล้วผู้หญิงเนี่ยน้องผู้หญิงเนี่ย
เออ
หนูแบบไม่แต่งหน้าเนี่ยน่ารักที่สุดเลยเบลนะแบบเวลาอย่างเงี้ยหน้าสวยมากเลยน่ารักที่สุด
นั่ง คนละคน
พี่ก็มีปัญหากับฉันนะ
ใช่ไหมแต่งปั๊บ ผมโยกอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหน้าคืออย่างเงี้ยเต้ยเนี่ยเป็นหน้าเนี้ยสวยสุดเลย
แต่งเถอะ
สวยมากน่ารัก
บอกว่าหนูป่วย
แค่นี้แหละครับ
มีไหม
เพราะว่ามีมีแค่นี้แหละครับมันเรื่อง
หนูไม่เซล
มันทำให้แบบ
ใช่ป่ะ
มันดูน่าสงแบบ เพราะมันแต่งดู
ดูกลัวเขาดูกลัวอ๋อโอเค
กลัวครับกลัวจริงๆกลัว
ก็แบบกรีดตาเยอะๆแล้วเขามันดูดุไง
ใช่ใช่
เขากลัวโดนบาดเพราะตามันคมเกิน
เออหนูไม่
ได้ปะขอกันอย่างเงี้ยอ่ะขอกันตรงๆโอเคสำหรับอีกสองสามวันเอง
ค่ะ แค่นี้นะ
มีไหม
ไม่มีแล้วครับ
มีอะไรอีกไหม
นะโอเคแล้วแบบซ้อมกันเลย
ก็ซ้อมครับ
ค่ะ
ก็ใส่ feeling เลยฉันอยากจะตบกันแล้วกัน <laughs> นี่ก็อยากจะแย่กันแล้วเกินคู่ที่สองใครเร็ว คู่ที่สองกล้าหน่อยลูก อ่ะหนูขึ้นมาเลย
ไม่ได้จะหลับแล้ว
ลุกขึ้น เน่เน่
อืม